โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า รอบ สามสิบสอง คน วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม เวลา เก้านาฬิกาคู่ที่หนึ่งคอร์ตหนึ่งประเภทคู่ผสม เอ็มสุภักจอมเกาะ กับปอป้อทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยคู่มือหนึ่งร้อยแปดของโลก พบกับพุงกุยชุน กับสังหิวหยานคู่มือหนึ่งร้อยยี่สิบสามของโลกจากฮ่องกง เวลา เก้านาฬิกาคู่ที่หนึ่งคอร์ตสองประเภทหญิงเดี่ยว จิวลลิรัตน์ชัยวันมือหกสิบเก้าของโลก พบกับแอกเนสโคโลซีมือเก้าสิบแปดของโลกจากฮังการี เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่สองคอร์ตหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยว แครอทพรพิชาเชยกีวงมือสามสิบเก้าของโลก พบกับยูเลียโยเซฟินซูซานโตคู่หนึ่งร้อยสิบสามของโลกจากอินโดนีเซีย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่สองคอร์ตสองประเภทคู่ผสม รัชพลมักสสิธร กับณัฐมนต์ไร้สวนคู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของโลก พบกับไลโปหยูกับหลินเซียวหมินคู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่สามคอร์ตหนึ่งประเภทคู่ผสม โอโม่ภัคพลธีรรัตน์สกุล กับจอมแจมปไทมาศเหมือนวงคู่มือยี่สิบหกของโลก พบกับลาสมุสเอสเพอร์เซนกับอามาริเซซิลีคุสคู่มือสี่สิบสองของโลกจากเดนมาร์ก เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สี่คอร์ตหนึ่งประเภทชายเดี่ยว บอสลันแจ่มศรีมือเก้าสิบหกของโลก พบกับหวังเจิ้งซิงมือสามสิบเก้าของโลกจากจีน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สี่คอร์ตสองประเภทคู่ผสม วิรพัฒน์ภาคจลุง กับสรารัตน์เชื้อบ่อคาคู่มือสามร้อยเจ็ดสิบสามของโลก พบกับโลฮันกาปูกับแกตเดลุวิภาชิวานีคู่มือสามสิบแปดของโลกจากอินเดีย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่สี่คอร์ตสี่ประเภทหญิงคู่ พัทลินเอี่ยมวารีศรีสกุล กับสาริสาจันแพงคู่มือสามร้อยสิบหกของโลก พบกับหทัยทิพย์มิจาด กับณปภากรตุงคสถานคู่มือห้าร้อยสองของโลก เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ห้าคอร์ตหนึ่งประเภทคู่ผสม กิติพัฒน์การนิธิวัฒน์ กับวรกรจิตเจริญ พบกับสุรสิทธิ์อริยะบารณีกุล กับอาทิตยาโปวานนท์ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่ห้าคอร์ตสองประเภทคู่ผสม วิชยพงศ์กาญจนะคีรีวงศ์กับพัทราพรรุ่งเรืองประมงคู่มือห้าร้อยห้าสิบของโลก พบกับหยางชิงชอยกับลุยล็อกล็อกคู่มือหนึ่งร้อยแปดสิบหกของโลกจากฮ่องกง เวลา สิบสามนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่หกคอร์ตหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยว หมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือแปดของโลก พบกับเททาทูซ่ามือห้าสิบเก้าของโลกจากเมียนมา เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่หกคอร์ตสี่ประเภทชายเดี่ยว กันกันตพลหวังเจริญมือสี่สิบของโลก พบกับอิคคิวพนิชพลธีรรัตน์สกุลมือห้าสิบสองของโลก เวลา สิบสี่นาฬิกาคู่ที่เจ็ดคอร์ตหนึ่งประเภทคู่ผสม บาสเดชาพลโพลนุเคราะห์กับเฟรมสุพิศราเพลสามพรานคู่มือสิบเก้าของโลก พบกับไฉฟู่เฉิงกับซุงยู่ซวนคู่จากไต้หวัน เวลา สิบสี่นาฬิกาคู่ที่เจ็ดคอร์ตสามประเภทหญิงคู่ กชพรชัยชนะกับปานวีพลเยี่ยมคู่มือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดของโลก พบกับสุนิสาเล็กจุฬากับอนัญญานภาลัยคู่มือแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดของโลก เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีคู่ที่แปดขอสองประเภทคู่ผสม ภูวนัทหอบลือกิจ กับฟุ้งฟ้ากอบธรรมกิจคู่มือหนึ่งร้อยสิบห้าของโลก พบกับเกาเจียซวนกับวูเมงอิงคู่มือสามร้อยยี่สิบเจ็ดของโลกจากจีน เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่เก้าคอร์ดหนึ่งประเภทชายคู่ ปนวัฒน์แจ่มทับทิม กับรัชพลมักสสิธร พบกับฮาริฮารันอัมซาคารุนันกับรูแบนคูมาเลตินาซาบาปาตีคู่มือสี่สิบแปดของโลกจากอินเดีย เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีคู่ที่เก้าคอร์ดสองประเภทหญิงเดี่ยว พิงพิชามนโอภาสนิพัฒน์มือหนึ่งร้อยสิบเก้าของโลก พบกับชิยาชิวาริเชตตี้มือแปดสิบเก้าของโลกจากอินเดีย เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สิบคอร์ดหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยว ณัฐนรินทร์รัตนพานุวงศ์มือหนึ่งร้อยห้าสิบสามของโลก พบกับเมรัชนกอินทนนท์มือสิบของโลก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สิบคอร์ดสองประเภทคู่ผสม ไตเติ้ลรุธนภักดิ์อูบทอง กับเจนเชนชาสุจปาภารัตน์คู่มือยี่สิบสองของโลก พบกับโรเบิร์ตชัยบุนสกี้กับคอนเนเลียมาซักคู่มือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดของโลกจากโปแลนด์ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่ที่สิบคอร์ดสามประเภทชายคู่ พีมพลันยูขาวสำอางกับปุ้นธนดลพันพาณิชย์คู่มือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าของโลก พบกับพีพีรชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภคพลธีรรัตน์สกุลคู่มือสามสิบเอ็ดของโลก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีคู่ที่สิบเอ็ดคอร์ดสองประเภทหญิงคู่ ณัชนันพรกับศิรดาลุ่งพิบูลโสภิต พบกับหลินเซียวหมินกับหวังยู่เฉียวคู่มือแปดสิบเอ็ดของโลกจากไต้หวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีคู่ที่สิบสองคอร์ดหนึ่ง วิชยพงศ์กาญจนคีรีวงศ์กับนฤเศรษฐ์เหล่าเทิดพงศ์คู่มือหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดของโลก พบกับอาเบนัทโมฮันตีกับอายัตพัฒนายักษ์คู่มือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกจากอินเดีย เวลา สิบเก้านาฬิกาคู่ที่สิบสามคอร์ดหนึ่งประเภทหญิงเดี่ยว ธิดาพรกิบยี่สุนมือหนึ่งร้อยสามสิบสามของโลก พบกับโลซินหยางแฮปปี้มือสี่สิบเก้าของโลกจากฮ่องกง เวลา สิบเก้านาฬิกาคู่ที่สิบสามคอร์ดสองธมนวันนิธิอิทธิไกรมือเจ็ดสิบเก้าของโลก พบกับธนราชามือหนึ่งร้อยสามสิบสี่ของโลกจากอินเดีย